ค่ำคืนหนึ่งคืนนั้นในเดือนมกราคมที่แอนฟิลด์ คืนที่ฟ้ากระจ่างหากแต่เหน็บหนาว ภาพของความยินดีที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ต่างสะท้อนอยู่ในดวงตาของเคนนี่ ฉันรู้ดีว่าเคนนี่รู้สึกอย่างไรในค่ำคืนวันนั้น เพราะฉันรู้สึกเฉกเช่นเดียวกัน ภาพความทรงจำอันหอมหวานที่เวมบลีย์ยังอวนในใจ พร้อมเรียกฉันกลับไปที่นั่นอีกครา ทั้งเสียงกึกก้อง เพลงที่ขับขาน มโนภาพ ดวงหน้า ภาพอดีตต่างๆ ถึงแม้ว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไป แต่กระนั้นความทรงจำก็ยังคงฝังตรึงไม่เปลี่ยนแปลง รอยย่ำเดินของคนรุ่นก่อน ที่ล้วนได้มาเยือนสังเวียนแห่งนี้ สะท้อนก้องกังวานเรื่องราวของวันวานที่ผันผ่านนานปี ที่นี่เรากลับมายังสังเวียนเวมบลีย์อีกครั้งแล้วจริงๆ ฉันยังเห็นภาพของทีม Liverpool ในยุค หกสิบ ได้ชัดเจน มีชีวิตชีวาอย่างแท้จริง ทั้งคาลาไฮ สมิธ ฮันต์ เซนต์จอห์น ต่างวาดลวดลายในรอบชิงชนะเลิศปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า กันอย่างพร้อมตา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สีสันยังคงไม่เสื่อมคลาย ทั้งการแต่งกายอันโดดเด่น การฉลองที่ทราฟาก้า อีกทั้งภาพของแชงลี่ที่เดินตรงมายังพวกเราเหล่ากองเชียร์ อาแขนทั้งสองข้างและชูขึ้นด้วยความปิติยินดี หรือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่ยากจะลืม กับการคว้าชัยในถ้วยแห่งศักดิ์ศรีเจ้ายุโรป พร้อมคำสรรเสริญชายผู้ชาญฉลาดดุจดั่งปรมาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาล คิงเคนนี่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม กับลูกยิงของรอนนี่วีแลนที่สวยสุดแสนส่งให้เซอร์บ๊อบเพสลีย์ก้าวสู่ถ้วยชัย และจารึกไว้ในฐานะผู้จัดการที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาล ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ พิเศษด้วยเสียงหัวเราะ การหยอกล้อ และความภาคภูมิใจ เพราะกองเชียร์หงแดงและท็อฟฟี่สีน้ำเงินรวมกว่า หนึ่งแสน ชีวิต ร่วมยืนร้องเพลงเคียงบ่าเคียงไหล่ ประกาศกึกก้องถึงความภูมิใจแห่งเมอร์ซี่ไซด์ สองปีถัดมา Liverpool ก็กลับมาเก็บเกี่ยวความสำเร็จอีกครา ภายใต้การนำของยอดกัปตันเคนนี่ โดยได้สองประตูของรัชชี่ที่สร้างสรรค์เรื่องราวสุดยิ่งใหญ่ที่เวมบลีย์อีกครั้ง ขบวนรถบัส นักโบกรถทั้งหลาย ต่างเคลื่อนพลใหญ่ประจำปีสู่เวมบลีย์ เหล่าสาวกหงแดงจากหลากสารทิศ ต่างร่วมสร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ด้วยกัน จบจนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ที่หัวใจแตกสลายไม่ลืมเลือน ฮิลส์โบโรกับ เก้าสิบหก ชีวิตอันเป็นที่รัก เขาเหล่านั้นสมควรได้เป็นส่วนหนึ่งของเกมนัดชิง และเป็นสักขีพยานในชัยชนะที่พันผูกเอาไว้ด้วยอาลัย สุขเคล้าเศร้า หลากอารมณ์หลากเหตุการณ์ที่ผูกติดกับความทรงจำไว้มากมาย ทั้งการจากไปของบิลแชงลีย์และการเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ขวบปีของสโมสร ก่อนจะจบลงด้วยความปราชัยในนัดชิงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ล้านความทรงจำสุดพิเศษ ทั้งความยินดีและน้ำตาที่ร่วงริน เหล่าธงที่โบกสะบัด ข้อความที่ระบายบนผืนผ้า และบทเพลงที่เล่าขานถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา บัดนี้โชคชะตาได้เรียกหาเรา ถนนทุกสายมุ่งหน้าสู่กรุงลอนดอนอีกครา เราจะก้าวเดินสู่เส้นทางเดียวกันกับเหล่าตำนานที่มอบแรงบันดาลใจที่ลุกโชน ดุจดั่งไฟที่โชติช่วงนิรันดร ย่างเปรียบเทียบรอยย่ำเดินของคนรุ่นก่อน ที่ได้มาเยือนสังเวียนแห่งนี้ เราทุกคนจะไปอยู่ที่เวมบลีย์เพื่อที่จะก้าวเดินไปพร้อมกัน อีกครั้งหนึ่ง อย่างแน่นอน